ทางด้านของ จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยมีการจัดประชุมคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัดนะครับครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 ครับ นายภูลทรัพย์สมบูรณ์ปัญญาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัดครับครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 พร้อมด้วยหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง โดยการประชุมมีการชี้แจงเรื่องการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการศึกษา และก็จัดทำต้นแบบบัญชีข้อมูลภาครัฐ แล้วก็มีระบบนามานุกรมนะครับ มีการประเมินส่วนราชการตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2564 เป็นการพัฒนาระบบข้อมูลให้เป็นดิจิทัล เพื่อนำไปสู่การเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ และก็มีการพิจารณาประเด็นสำคัญครับที่ผู้บริหารในจังหวัดให้ความสนใจ รวมทั้งสำรวจข้อมูลของหน่วยงานเพื่อจัดทำรายการบัญชีข้อมูล และใช้ประกอบการประเมินส่วนราชการตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติราชการของจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2564 ด้วยครับ แล้วก็มีการชี้แจงปฏิบัติการภายใต้โครงการศึกษาและพัฒนาต้นแบบระบบบัญชีข้อมูลกลางภาครัฐ และก็ระบบนามานุกรมนะครับ ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 24 และ 25 มีนาคมนี้ครับ